คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมา นำหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งถึงตีออกโดย ประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังหรือว่าตรวตตรังตั้งอยู่หน้า ตุงแจงแล่งเป็นภาษาใต้บ้านเรา เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม กับเวทจุดสองห้ามิตรกะเฮิรตซ์พ่อแม่พี่น้องกับหลวงเกียรติวัฒนาโตมิ่งมาดำเนินรายการ เสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากกับพี่น้องเป็นประจำหากฟังแล้วแบบไว้ใช้หากฟังแล้วเราก็อดกองอกกองใจกันไม่ได้ในเรื่องเจ้าเจ้าที่ต้องเล่นกันก่อนท่านผู้ฟังทั้งหลายออกจากเรือนจากบ้านต้องระมัดระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟ ก็ไม่เท่าใดแต่ป้องกันในมากที่สุดก็คือเรื่องโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดทั่วประเทศอยู่ พี่น้องนี่ลักเบิ้ล เรียกว่านี่ก็เบิ้ลเป็ดปัดเลือท่านผู้ฟังทั้งหลาย บ้านเราก็แค่ได้มากมายไกลกองท่านผู้ฟังทั้งหลายพี่น้องเราต้องรักกันต้องเอาใจใจดูแลกันเพื่อเป็น <coughs> ความที่ว่ารอดปลอดภัยผมพี่น้องเป็นความรอดปลอดภัยของ พี่น้องทุกคนทุกท่านเป็นแล้วผู้ที่เป็นแล้วกำลังกำลังพบชะตากรรมอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เป็นกำลังใจให้กัน พ่อแม่พี่น้องให้เร็วๆแล้วก็ป้องกันด้วยท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้ามาเจ็บกายไม่บายนี่ลองเครียดก็แรงเป็นประจำเลยท่านผู้ฟังว่าไม่เคยอยากเป็นไม่เคยอยากรู้ไม่เคยอยาก รับแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บกำลังแพร่ระบาดอยู่นะเราก็ต้องอกของใจกัน แรงกันทุกวันย้ำกันทุกที่ พี่น้องเพื่อจะได้เป็นสิ่งที่ <coughs> ได้ปฏิบัติตามกันท่านผู้ฟัง ทั้งหลายเราอยู่เรือนเราบ้านของใจคนที่เรือนที่บ้าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่เด็กเยอะ ใจเป็นคนหน้าคนนั้นก็น่าดูท่านผู้ฟัง แต่สิ่งที่เรา ปฏิบัติไม่ได้ก็คือการที่ว่ามัน <coughs> พ่อแม่พี่น้อง ทำเราทำไปเพื่อ <coughs> คนที่เราข้างที่เรารักเราเคารพนับถือวันนี้ก็เล่นเรื่องทรัพย์ซึ่งคุณธรรมประจำใจท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทรัพย์เราก็รู้ดีว่ามันเป็นสมบัติ คุณธรรมประจำใจ ที่เรายังเลว เรายังทรัพย์ก็เหมือนว่าเรามีคุณธรรมท่านผู้ฟังทั้งหลายทรัพย์สมบัติปัจจตันหาของนอกกายหาไม่ตายก็หากันได้แต่ว่าเราตายแล้วนี่เราหาก็ไม่ได้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนก็เหมือนกันคนบุคคลที่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นบุคคล ยังมีตัวตนสามารถที่ใช้ภาษาได้แต่พอเราไม่แต่จากเขาเรียกว่าเป็นศัพท์นะพี่น้องเป็นศัพท์ของบุคคลนั้นของสกุลนี้ของคนนั้นคนนี้พ่อแม่พี่น้องแต่สิ่งที่ว่าอาตมาเล่นคุณธรรมประจำใจเป็นศัพท์อย่างหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เพราะมันเป็นเรื่องที่ว่า เราถ้ามีคุณธรรมในยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าการที่เราเล่นในสังคมท่านผู้ฟังทั้งหลายจะเป็นก้าวคราวอะไรก็เรียกก็ตามเราจะเห็นว่าคุณธรรมมันเสื่อมทรามลง หรือว่ามันลดลดน้อยถอยลงอย่างที่ว่าเห็นได้ชัด ไม่ว่าเราจะอยู่กันแก่ๆบ้านโดยเฉพาะ คดีที่เกิดขึ้นในครอบครัว ญาติผู้ใกล้ชิดพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราแลเห็นอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าเกิดกับครอบครัวเราแต่ว่ามันเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า คนแก่แก่มือ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจังหวัดใดพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายโยกับคนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าประเทศบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายกำลังจะก้าวยุค แต่ว่าผู้ชรา ผู้ว่าผู้สูงวัยตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นมานี่ก็หกสิบห้าแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายเดือนนี้ก็เดือนกุมภาแล้วกุมภานี่กำลังจะหมดไปมีนาจะกำลังจะก้าวมา แบบแป๊บนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย การจะเริ่มจะล่องตุกๆสถานที่ก็ลดน้อยถอยลงก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องเฝ้าระวัง แต่สิ่งที่เราคาดไม่ได้ก็เกิดไม่มาเกิดศรัทธา โดยเหตุโดยผลโดยจัดโดยเหตุโดยผลโดยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ศรัทธาก็คือเป็นสิ่งที่เราความเชื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายเราเชื่อในสิ่งที่เราพบเห็น เราเป็นในสิ่งที่เราทำได้ เราได้ในสิ่งที่เราน่าเชื่อถือคือกันการที่เราทำดีนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันมาฆบูชาก็เพิ่งผ่านมา แต่ตามวันใจปีนี้ลงเกียรติมาแรงเนี่ยมันมาฆบูชา ไอ้แรงตรงไหนป่าใดก็ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ก็สำคัญเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าเราจะก้าวถึงลึกซึ้งถ้ามีคนตามหาชีวิตกี่ว่าก็มีกามาสั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเราเกิดศรัทธาความเชื่อในเหตุไปพ้นเมื่อเราเชื่อในพระพุทธศาสนาว่าเหตุผลที่เรายังเราเกิดความเชื่อในทางที่ดีในการกระทำเพราะกรรมมันเป็นสิ่งที่ว่าการกระทำแปลง่ายๆท่านผู้ฟังทั้งหลายกรรมคือการกระทำของบุคคลตัวตนโดยเฉพาะวันนี้เรื่องคุณธรรมนี้พอเราก็จะรู้กันดีว่าในยุคปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านก็เล่งเป็นเที่ยงเดียวกันพ่อแม่พี่น้องว่าคุณธรรมมันกำลังเสื่อมทรามกำลังลดน้อยถอยลงแต่ว่าใจเราไม่ตั้งใจใช้คุณธรรมให้มันมากขึ้นนะท่านพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายในเมื่อเรารู้เหตุผลแล้ว ในเมื่อเรามีความศรัทธาลึกซึ้งในพุทธศาสนาแล้ว เราใช้ที่ไม่ทำให้ความเชื่อนั้นมีเหตุมีผลมีปัจจัยที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายเราอย่าไปมองภาพลบแต่มันอาจจะ จริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่แต่ลองเกียรติไม่ได้ออกมาปกป้องผู้ปฏิเสธ ท่านผู้ฟังทั้งหลายบางคนบางท่านก็บอกว่าพระพุทธศาสนากำลังคลอนแคลน อาตมาเขาบอกไว้ชัดเจนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้คลอนแคลนเลยแต่ว่าบุคคลตัวตนที่ว่าอยู่ในพุทธศาสนากำลังประพฤติปฏิบัติในทางที่ว่ามันไม่รู้ดีแต่ว่าทุกคนก็ไม่ใช่ว่าได้ทำทุกคนท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ผมมันนิดมันพ้นไปคือความเชื่อแต่ว่าไม่ว่าในสังคมใดในชุมชนใดในสังคมใดท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันจะจะจะยอมจะมีน้ำดีน้ำเสียอยู่เสมอไม่ว่าสังคมนั้นมันจะสูงส่งสังคมนั้นมันจะต่ำต้อย แต่ว่าจริงๆแล้วในสังคมในรากฐานของจริงๆแล้วพอโยกันไล่ชีวิตนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายประชากรของประเทศก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบล้าน หากพุทธศาสนามีพระสงฆ์องค์สามเณรประมาณสองสามแสนรูป ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราพอยกตัวเลขมากๆวันนี้เจ็ดแปดสิบล้านคนนะท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไอ้เรื่องกินมันก็กินเท่ากันหมด ไม่ว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไอ้ตามานมันก็ทำไม่เท่ากัน แต่ว่ามันจะมีต่างออมต่างลัดต่างสูงต่างไรก็ว่ากันไป เนื้อจ้าบุญท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราได้เห็นว่าอันจะมันประเสริฐที่เกิดขึ้นในมันมีเหตุมีผลมีปัจจัยที่ว่ามันเกิดขึ้น แต่ว่าบุคคลตัวตนที่อยู่ในตัวของมนุษย์เราเนี่ยท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าเราเกิดศรัทธาในเหตุผลในความเชื่อแล้วเราจะทำคุณงามความดีเมื่ออาตมามาเล่งอยู่ตรงนี้สวตตรังตังวินาตุงแจงเล่งเป็นประชาบันเราท่านผู้ฟังว่า เรามีเหตุผลในการทำความดี มีเหตุผลในการทำความดีใช่ทุกคนต้องทำความดีเพราะเรากำลังดึงศรัทธาให้มันเกิดขึ้นในความเชื่อ ให้มันมีเหตุผลในตัวตนว่าเราเป็นคนที่ น่าเชื่อถือได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราไม่ต้องไปแล่งคนรอบข้าง เราไม่ต้องไปแล่งคนนั้นคนนี้แต่เพียงแต่เรายกมาเป็นประสบการณ์ ว่าเราจะเป็นตัวอย่างได้ไหมสำหรับสิ่งที่ดีก็ตัวอย่างได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่สิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องออกมาเป็นน้ำเสียท่านผู้ฟังว่าเราต้องแยกแยะให้ถูกต้นกลั่นกรองให้ได้ ว่าชีวิตคนเรามันแปรผันไปตามกาลตามเวลา ไม่ไม่มันตรงนั้นมันเป็นหน้าข้อสรุปไม่ได้ แต่ว่าในเหตุผลที่เราจะเห็นได้ก็เป็นพี่น้องในเมื่อเราคิดวิเคราะห์ เราคิดพิจารณาแล้วว่ามันเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยที่ต้อง สืบต่อเจตนารมณ์ ถ้าเรา ศรัทธาในพุทธศาสนานี่คือความเชื่อในพุทธศาสนา เราเชื่อในหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าแปดเบิ้ลสี่พันพระธรรมขันธ์ และเรานำหลักธรรมคำสอนตรงนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เรายังมาเปรียบเปรยกับบุคคลตัวตนพันพนันพันนี้ หาพ่อแม่พี่น้องพระพุทธศาสนามีการสั่นคลอน อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าตอนที่มีการสั่นคลอนเรามีความ ความเชื่อเรามีเหตุผลเรามีความศรัทธาเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นความสั่นคลอนตรงนั้นเราช่วยกันผลักดันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบด้วยธรรม ธรรมะที่มันเกิดขึ้นอย่าง สวยงาม ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว สัจจะผู้ในตัวตนของคุณในยุคปัจจุบันนี้ การพูดการจาการเล่นกันไว้ก็แล้วแต่เป็นภาษาบ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าจะจะใช้การพูดการจาภาษาไหน แต่เราเล่งเดียวให้มันมีวิสัยทัศน์ให้มีความคิดให้มีความเชื่อถือให้ยัง ยึดถือหลักได้ เราถือว่าเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยที่มันน่าจะเตือถือเป็นหลักพ่อแม่พี่น้อง แต่เราโตโดยศีลศีลคือรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยดีงามงดงามพ่อแม่พี่น้อง ศีลก็เรารู้อยู่แล้วว่าศีลมันเป็นกำลังของการของคนที่สมาทานศีลหรือว่าคนที่ซื้อศีลแต่ในมันประจำมาเรา ก็คือการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เจ้าตะเลี่ยมเจียมตัวเหมือนชาวพี่น้องชาวต่างชาติก็ว่าไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ในโลกใบนี้จะเกิดความสวยงามโดยการไม่ใช่แสงแกร่งธรรมก็แพ้ประเทศไทย เพราะประเทศไทยแม้แต่ว่าเหยียบแผ่นดินมันเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ได้เห็นกับว่าริมจะย่ำแล้ว ได้เห็นกับว่าริมจะย่ำยิ้มได้สวยงามตัวโลกก็ขนานนามว่าเป็นนามอย่างไทย ตัวโลกก็ขนานนามว่าอยู่เมืองไทยแล้วมีความสุข รู้จักเรื่องออกเข้าใจ รู้จักเรื่องการเข้าเข้าใจของบุคคลตัวตนที่เรายังอยู่ นี่เพราะอะไรพ่อพี่น้องเพื่อรักษาศีล ศีลกายวาจาใจเรียบร้อยทั้งภายในภายนอก ท่านผู้ฟังทั้งหลายความดีความชอบก็เหมือนกันท่านผู้ฟังให้มันเกิดขึ้นมาจากภายในจิตใจ มันจะลำบากเสียจ้าถึงคิดว่ามันจะเนียบเนียนถึงคิดก็มันเป็นจริง เพราะว่าศีลในตรงนี้มันการที่ว่าเรารักษาเรียบร้อยพฤติกรรมที่สวยงามแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เราก็รู้สึกว่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสในแต่ละครั้ง มันจะเกิดความอิ่มเอิบในความเป็นตัวตนของเรา พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ผู้ฟังทั้งหลายการรักษาศีลเป็นกายที่ว่าใจที่เรียบร้อยพฤติกรรมเราก็ถูกต้องตามทำนองครองธรรม ตรงนี้ทำไมพุทธศาสนาเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ว่า มันไม่เป็นบาปหลบท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่าสิ่งที่เรานี่ตัวตนอยู่เดียวเราดูชักว่ารักษาศีล ต้องเกตจะไม่ลงลึกว่าศีลอย่างไรมั่ง ศีลก็มีหลายขั้นตอนมีตัวตนที่เราได้มันลงเครียดนี่กำลังมานั่งเล่งอยู่ตรงนี้สวัสดิ์ตั้ง ที่หน้าตุงเชงเก้าสิบเอ็ดจุดช่องอามิกะเฮิดตรงนี้พี่น้อง ก็ถือศีลต้องร้อยสิบเจ็ดช่องร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นพระสงฆ์องค์ พ่อแม่พี่น้องเป็นพระสงฆ์ก็ถือสมาทานศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ปฏิบัติดีปฏิบัติจอประกอบด้วยธรรมก็นำหลักธรรมคำสอนมาคว้ากับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยม ในรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัย พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพี่น้องพอจะพี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ฟังแล้ว ก็นำตรงนี้ไปประพฤติปฏิบัติพ่อแม่พี่น้อง ถ้าไม่ชัดไม่เจนฮะถ้าไม่ชัดไม่เจนก็เปิดเล็บพระไตรปิฎกท่านผู้ฟังทั้งหลาย อ่าตรงนี้ที่ลงเครียดเร่งเรามันยังไม่ค่อยตันนะเท่าใดเราเปิดหน้าก่อนฝ่าบทไหนที่เราฟังแล้วเข้าใจง่ายปฏิบัติได้ หานำไปใช้พ่อแม่พี่น้อง แล้วคุณธรรมประจำใจที่ลงเครียดแรงมันจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนท่านผู้ฟังว่า เราถ้าเป็นคนที่เรียบร้อยแล้วมารยาทของอย่างไทยคนไทยนี่ไม่ว่าทำไรสวยงามทางเพศท่านผู้ฟังต่างได้ไม่ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส บวกกับผู้มีศีลมีความศรัทธา ยิ้มเบิกไปด้วยหลักธรรมคำสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาเชื่อเหลือเกินท่านผู้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจาก ความเรียบร้อย ความเรียบร้อยถามว่าเคยอยากได้ไหม เคยเคยปฏิเสธมั่ง ไม่ว่าจะอยากได้หรือว่าปฏิเสธท่านผู้ฟังทางนั้นเราจะรู้เลยว่าความเรียบร้อยมันเป็นตัวที่เขียนสวยงาม แต่ว่าทุกคนก็ต้องต้องการจะ <coughs> เป็นเจ้าของทางเพศ ไม่ว่าจะเป็น สัตว์เดรัจฉานหรือว่ามนุษย์อันประเสริฐนี้ ใส่ต้องยกสัตว์เดรัจฉานความเรียบร้อยเราเล่ตัวตนของลักษณะของสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะมามามูเอ็ดเป็ดเคย ท่านผู้ฟังทั้งหลายนี่ใช่ตัด นี่ใช่ที่ว่าฝึกปฏิบัติของแต่ละตัวแต่ละฐาน ฐานสัตว์เดรัจฉานหนึ่งเชื่อมาใจหน่อยแต่ลองเขียนใจเพื่อเป็นการพูดการคุย มันก็เราก็แยกแยะได้ว่าตัวนี้แมวนี่นี่ใช่ดีเรียบร้อยดีในการ กินข้าวกินนั่น แต่ว่าถ้ามนุษย์คนนั้นไปเชื่อจะพระพุทธเจ้า <coughs> บอกว่าเลยตันปัญญานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้ามีความเรียบร้อยในตัวตนพระพุทธเจ้าสรรเสริญทันทีว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีคุณงามความดี มีคุณธรรมประจำจิตประจำใจ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรามีความละอายต่อบาปก็คืออิริคือความละอายต่อบาป พ่อแม่พี่น้องว่าเรานี่นะ <coughs> ละอาย อายบัตที่แต่เรื่องมันแบบมันเราว่าบัตที่สิ่งที่เราก็ทำอยู่ เพราะสิ่งที่เราก็ทำอยู่มันไม่เกี่ยวเกิดจากอะไรก็แล้วแต่มันก็อยากว่ามันขัดใจ นะพ่อแม่พี่น้องมันขัดกันมันผลักดันกัน เพราะว่าในจิตใจของเรามันมีตัวตนมันมีบุคคลที่ว่าจับต้องไม่ได้ก็เรียกว่านามารูป ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราทำสิ่งไรเราจับต้องไม่ได้จริงแต่ว่าเราสึกว่านักอกหลอกใจ พอนักอกหลอกใจทุกสิ่งอย่างมันปัญหามันเกิดไปในใจแล้ว ไม่ว่าเราจะทำ อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าทำคุณงามความดีคำว่านักอกหลอกใจมันว่าไม่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะมันว่าเรายกออกจาก สิ่งที่มากังวล แต่ว่าอีเรื่องการความละอายต่อการการทำความชั่วนะท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอแรงเรื่องความชั่วนี่เราจะเข้าใจดีต่างเพว่าความชั่วมันปรากฏในสิ่งเรื่อง ถ้าเราคิดง่ายๆทำได้ดีๆท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็รู้ว่าความชั่วมันเป็นสิ่งที่ลบ เป็นภาพที่ลบตั้งเพไม่ว่าจะเป็นลบมากลบน้อยลบอิด แต่ว่านั่นคืออิริ มันมีความอายมีความบัดที่ ในสิ่งที่เรามันเกิดขึ้นในการกระทำ มันอยู่ในจิตไม่ใจมันกว้างใจตลอด พระพุทธเจ้าก็เลยก็นั่นนามว่า บุคคลอื่นไม่เห็นไม่รู้ไม่เป็นก็ไม่ว่า แต่ตัวตนของเราที่เรามีลมหายใจเราจะรับรู้ในสิ่งที่เราคันกระทำพระพุทธเจ้าเลยสอนไม่ให้ทำความให้ให้เว้นการทำความชั่ว พ่อแม่พี่น้องให้ทำความชั่วให้เกรงกลัวต่อบาปอ่าพอเราเกรงกลัวก็โอตตัปปะท่านผู้ฟังทั้งหลายการเกรงกลัวต่อความชั่วความบาปที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าโลกนี้โลกหน้าแม้แต่ว่า ความคิดที่เริ่มไปในจิตในใจ เพราะว่าพุทธศาสนาเรานี่เขาก็จะเล่งเรื่องใจกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เขาจะเล่งเรื่องใจเล่งเรื่องความกังวลกันในจิตใจนี่อ่ามีความจิตใจที่ไม่ดีหิริโอตตัปปะคือความเกรงกลัว ในการกระทำแต่ละครั้งถ้าทำคุณงามความดีไม่ปรากฏมันเป็นปรากฏผลลบมากว่า นั่นก็ได้กันนั่นนามว่ามันเป็นความชั่วแล้ว ต่อเป็นความชั่วแล้วทำไมตรงนี้พี่น้องมันไม่บายออกบายเฉย ทำไมขึ้นจะน้องมั่งไอออกมาทางหน้ามั่ง ลีลาตาทางไม่ไหวเนื้อเชื่อใจไม่ได้ที่เราเห็นในสังคมปัจจุบันนี้ มันมากมายไกลโกงท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยเฉพาะปัญหาที่ใหญ่โตมหาศาล คนอยู่ในครอบครัวเดียวกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เกิดเหตุอาชญากรรมกันมากมายหลายรูปแบบ โดยเฉพาะล่าสุดท่านผู้ฟังทั้งหลาย อาตมาเห็นแล้วมันสยดสยอง พองคนพอสมควร แต่ว่าในสังคมนี้ไม่อยากให้เกิดเรื่องการที่ว่า ล้านกายใหญ่ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่เราเห็นในโทรทัศน์ก็ดีในจออื่นจอแก้วจออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันเป็นเรื่องน่าสยองว่า ในเมื่อเลี้ยงมาตั้งแต่กว่าตีนเต่าไปเลี้ยงจนปัจจุบันนี้ เจริญวัยเติบโตท่านผู้ฟังทั้งหลาย ด้วยคำพูดคำจาที่ให้กัน บอกกับท่านผู้เจ้าหน้าที่ว่า มาเล่งมาก ว่านอนต้นนายต้นมาเป็นประจำต้นอยากต้นนายก็แล้วเท มันรู้สึกว่ามันจะยดจะย่องของคนบ่สมควร ในโลกในล้านกาใหญ่ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเอาไปสุกไปสอนมาไปตั้งตรงไหนก็แล้วแต่ในเมื่อการลงมือทำการค้าแล้ว มันตรงนั้นก็บอกว่าคุณธรรมมันลดแล้ว แล้วมันเป็นผลพวงที่ร้ายแรงมหาศาลกว่าคนไกลเคียงคนไกลชิดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำไมตรงนี้เราคาดว่าเราคาดความเกรงกลัวต่อบาป ความละอายในจิตในใจ เราไม่รู้จักบัตรที่เราไม่รู้จักเกรงกลัวการทำบาป ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพียงแต่ว่าไม่อยากให้ใครแล่งใครคุณอาตมาเชื่อเลือกเกินพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้บทหนึ่งท่านผู้ฟังว่า คนเรานั้น ถ้าเป็นคนไม่ได้ ก็ให้สัตว์ แต่เราเกินมันดีว่าสัตว์เลวพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วสัตว์อันประเสริฐพระพุทธเจ้าเปรียบมนุษย์ก็เหมือนสัตว์เหมือนกันแต่สัตว์อันประเสริฐ ไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่ามีข้อแตกต่างว่าสัตว์อันประเสริฐสามารถที่ฝึกฝนได้ แต่สัตว์เดรัจฉานฝึกฝนได้ก็ระดับหนึ่ง ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ฝึกฝนได้เพียงแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะสมองอันต่างกัน แต่สัตว์มนุษย์อันประเสริฐนี่มันเหลือตั้งปัญญามีปัญญาเป็นตีตั้ง รูปร่างท่านท่านอาจจะไม่สมบูรณ์ เราเต่าเทียมกันเต่าใดในตัวตนบุคคลนั้นแต่เมื่อเช้าสมองเอาสติปัญญาเป็นตีตั้งท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่ามีความเสมอภาค ผู้ใดได้ฝึกมากผู้นั้นจะเกิดปัญญาที่เฉียบแหลม นั่นคือสัตว์มนุษย์ ท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเราได้ยินได้ฟังพันนี้เรารู้สึกว่า ถ้าเราได้ฝึกไหมฝึกมาฝึกมาจะเดินไปแล้วตามเหตุตามผลตามปัจจัยบางคนบางท่านก็มาเล่นกับดวงเครียดว่าฉันอยู่ตั้งแต่ออกจากตองพ่อตองแม่ก็เราไม่ตายจากไม่พ่อแม่ ไม่ได้โยกับพ่อแม่แต่ฉันใจตรงนี้ใช่ดี อาตมาอาตมาก็บอกผ่านในการเสียงต่ำจากวัดประสิทธิ์ใจตรงนี้ว่าการที่เรามีบุปการีเป็นผู้เลี้ยงดูตอบแทนคุณท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่จำเป็นต้องมีเป็นบิดามารดาเป็นพ่อแม่ของเราเสมอไป แต่เมื่อเราเจริญวัยเติบโตเต้าตั้มขึ้นมาแล้วนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราเป็นคนที่เจริญแล้ว เราสามารถที่ใช้สติปัญญารวบรวมตรงนี้มีความศรัทธาเหลื่อมใส อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายในบุคคลในตัวตนหนึ่งผู้หนึ่งผู้ใดก็เรียกว่าบุปการี เราสามารถที่คิดดีตอบสนองคุณที่เขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่ฟ้าตีนดาวไปเลี้ยงเลี้ยงมาจนจนถึงว่า ตอนนี้เจริญวัยเจริญเติบโตมีหน้าที่การงานก็ดีไม่มีก็ได้ แต่ว่าดวงจิต <coughs> ประจำใจของเราที่คุณธรรมที่เราฟังไว้ พ่อแม่พี่น้องพอเรามาอายุอานามมากขึ้นในท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปรู้ได้ในสิ่งที่มันเกิด เพราะตรงนี้ก็เรียกว่าคุณธรรมประจำจิตประจำใจแล้วมาจากตรงไหนก็ไม่ได้ขนาดน้ำ ไม่ได้การันตีว่าตนมาจากตรงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีตนมาจากตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็พระพุทธเจ้าบอกว่าเทียบเท่ากับมนุษย์อันประเสริฐเลิศทางปัญญาผู้ใดได้ขัดเกลาเลว ผู้นั้นยอมมีปัญญาที่แตกฉานเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องพอแรงปัญญาปั๊บเรารู้สึกว่ามันจะถึงบางโอทันที ข้าววิญญากรรมที่กลกลมกลมกลมทุกวันคงจะมาไม่แต่ทุกคนมีคุณธรรมประจำจิตประจำใจ แต่มันลดน้อยถอยลงเพราะทุกคนไม่ใจน้อยนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราไม่เราไม่กลัวต่อบาปในสิ่งการกระทำของเรา มันก็เลยเกิดอาชญากรรมต่างๆนานามากมายกันจะจกจริงวิ่งราวกันตามภาษา แล้วมาออกมาบอกมาบอกว่าก็โตต่อสังคมเราทำไม่ถึงขัน อาตมาบอกว่ามันขาดคุณธรรมประจำจิตประจำใจ ตรงนี้ต้องคัดเกลากันไหมต้องมีจิตสำนึกว่าความเป็นมนุษย์นั้นประเสริฐนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะเห็นได้ว่าพระพุทธศาสนาช่วยขัดเกลาได้ แต่ว่าผู้ที่รับฟังผู้ที่เห็นผู้ที่รู้ก็ต้องทำตามสิ่งที่เราชอบตอบสนองสิ่งที่เป็นคุณธรรม มันอาจจะมากมายมันจะเกิดกิจตะข่วงใจมั่งในการกระทำความดีแต่เราอย่าบัดซี่ในสิ่งที่เราทำความดีท่านผู้ฟังทั้งหลายเราอย่าบัดใจกับบัดบัดซี่เพราะเป็นภาษาบ้านเรา และไงกลูกฟังเข้าใจให้ดีเป็น <coughs> เป็นตัวประกันว่าคุณงามความดีมันปรากฏไม่ได้ยาก ท่านผู้ฟังทั้งหลายเมื่ออาตมายกตัวอย่างคุณธรรมประจำใจพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ มันจะเป็นถึงหนึ่งประการใดก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเราต้องรักษากายวาจาใจของเราให้เรียบร้อย ให้เหมือนชาวต่างชาติมาเมืองไทยก็มีความ บายอกบายใจนอนหลับกันดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยยิ้มสยาม เอาไปกันนั่นน้ำตรงนี้ไว้เพื่อลูก <coughs> จะหลมจิตใจของเรา ท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องก็พอเล่งตึงตรงนี้มันก็สร้างความ บายอกบายใจกับตัวเราแต่พอแลเวลาหมดเวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องตลอดตึงพนักงานในองค์ทรงจงมีแต่ความสุขความเจริญหากคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการสิ่งที่ต้องเราต้องเป้าปรานผลักดันกันคือโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า มันผ่านมาสองสามปีสามสี่ปีก็ไม่ว่านี่มันเป็นปิดปิดไปกับคนที่เรารักเราข้องใจก็ฉะนั้นแล้วไอ้ธรรมะคุณธรรมประจำจิตประจำใจที่เราภาวนา ส่งเสริมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ให้มันช่วยผลักดันโรคโควิด สิบเก้า นี้ออกไปจากประเทศจากโลกใบนี้เราอยู่ยังมีความสุขกันพ่อแม่พี่น้องคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการให้มียศถาบรรดาศักดิ์ในการอ่านหน้าเตเตมันคงมั่งคั่งให้คิดอื่นให้ได้อื่นคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรตอบสนองด้วยความคุณงามความดีที่ได้ทำมาตั้งแต่เบิร์นตาเกรกจนถึงกำปูกท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเป็นปัจจุบันและทรงพลวะปัจจัยให้ดลบันดาลประทานพรให้ฐานจงมีแต่ความสุขความเจริญให้สมปรารถนาทุกประการกับลงเคียดวัดนาโตมิงก็ขอเจริญพร
เราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรม